มือสา มันจะได้กิน
เนี่ยปลาดุก
ตัวใหญ่ปะ
นี่พอเราเท้านี่
ค่าหาให้แล้วเนาะอ๋อ อ๋อปลาดุกดุกตัวใหญ่ไง นี่ปลาคอนี่จับคอเก็บเนาะ ก็หลายล่ะ หน่อยไม่ได้หน่วยใหญ่ๆนะ นี่ล่ะปลาคอหน่อยเบิ่งดู แต่ว่าคิดว่าข่อยสิได้บ่ฮึบฮึบ ฮึบนี่ เห็นบ่
ไปดู
ขึ้นมาทางพี่เลย ปลาดุกตัวเห็นตัวใหญ่อยู่ พี่น้องเห็นตัวปลาดุกตัวใหญ่เติบ เพี่ย คลิปนี้ก็มาหาปลาขอน มาตัดหญ้า หญ้าท่านขึ้นรถหาปลาขอน วางมันตบปังไตเอาเด้อ เพราะเยี่ยหมองเราท่านได้เอาท่านพ่อเราท่านได้เอาน้ำท่านได้บกคัก กับเราสิบ่มีหวิง
ปลด
ขึ้นไปละ นี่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  พี่น้องน้ำบ่มี นี่ตายดินี่ ตายกับมืออื่น มืออื่นก็เรียบร้อย เพราะว่า นี่ล่ะประคองหน่อยดู แต่ว่าคิดว่าข่อยสิได้บ่ฮึบฮึบ ฮึบนี่ เพียมันดิ่นมา มันดิ่นมาหาน้ำ นี่ตายมา น้ำบ่มีเพียเพีย มันบอกหอยมันเขาไง มันน้ำมามันก็สิออกมานี่ น้ำมาอีกก็สิออกมา
อืม
คุณล่ะดินนะมีพอ ไปขิงติปลาคอหน่อยหลายๆเด้
อร่อย
อืม เอาคือเก่า บ่นกก็สิกินเบิดคือเก่า สามตัว อืม ว่าได้ปลาดุก ได้มือสา มันจะได้กิน
เนี่ยปลาดุก
ตัวใหญ่ปะ
นี่พอเราเท้านี่
เอ้า เอ้า ทางไหนบู เจ้าของนะยกหอดกุ้ง เอ้า เอ้า ทางไหนบู เจ้าของนะยกหอดกุ้ง เอาคือเก่า บ่นกก็สิกินเบิดคือเก่า สามตัว เหยียบปลาคอเอาดิพี่น้อง เห็นไป เห็นแล้วพี่น้องแต่ว่าปลาดุกตัวใหญ่มันสิได้กินบ่ แล้วพ่อเราท่านได้เอา เราท่านได้เอา
ไม่ได้เอาแล้ว
เออเพราะว่าน้ำมันหลายอยู่ บนแล้วก็บ่เอาแล้วนะพ่อได้มกละ เห็นละ แต่มันบ่มี
เอาไปตรงนี้หน่อย
ปลาดุกเตะ ปลาดุกตัวใหญ่เตือ นี่หมองสามไว้มัน ปลาดุกตัวใหญ่เตือ นี่หมองสามไว้มันน้องขาน่ะ น้ำมันบ่โอ้ยผู้ไทยให้เนาะ ไทยยังสี่เหรอเว้ย ไทยเอา เจ้าของเอิ้นก็บ่ปากว่ามีหญิงว่าได้กินดอก ว่ามีหญิงพูดล่ะเสียงปลาพูดล่ะว่าดินทักหลัง
อ๋อปลาดุกตัวนี้
ดุกตัวใหญ่
อ๋อสับปะรด
นี่นี่นี่ ขึ้นไปละ นี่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  นกก็สิกินเรียบร้อยคือเก่า เนาะ เฮาบ่เอานกก็สิเอาคือเก่า นกก็สิเอาเพียมันดิ่นมา มันดิ่นมาหาน้ำ นี่มันตายมา น้ำบ่มีเพียเพีย มันบอกหอยมันเขาไง มันน้ำมามันก็สิออกมานี่ น้ำมาอีกก็สิออกมา คุณล่ะดินนะมีพอ พาพี่น้องมาหาปลาขอน สามตัว เหยียบปลาคอเอาดิพี่น้อง เห็นไป อุ้ยมีหอดอีปูอู้อู้ ไปเข็งไปเข็ง หอยเสลีแล้วก็มาไม่เจ้าของนะ เขาเลยบอกเราเบา เราอยู่ข้างหลังตา เดี๋ยวเสียงรับรับรับวางมันตบปังไตเอาเด้อ เพราะเยี่ยหมองเราท่านได้เอาท่านพ่อเราท่านได้เอาน้ำท่านได้บกขัก กับเราสิบ่มีหวิง
ปลารด
ลูกตัวใหญ่เตือ นี่หมองสามไว้มัน พูดล่ะประคองหน่อยเบิ่งดู แต่ว่าคิดว่าข่อยสิได้บ่ฮึบฮึบ ฮึบนี่ กูล่ะตัวนึงอยู่ปลาคอตัวนึงบ่อยากเหยียบ หญ้าพ่อใหญ่ มันบอกหอยมันเขาไง มันน้ำมามันก็สิออกมานี่ น้ำมาอีกก็สิออกมา คุณล่ะดินนะมีพอได้มือสา มันจะได้กิน
เนี่ยปลาดุก
ตัวใหญ่ปะ
เนี่ยพอเราเท้าเนี่ย
วางมันตบปังไตเอาเด้อ เพราะเยี่ยหมองเราท่านได้เอาท่านพ่อเราท่านได้เอาน้ำท่านได้บกขัก กับเราสิบ่มีหวิง
ปลารด
เออมาหาปลาขอนเซยนี่เลยแล้วพี่น้องแต่ว่าปลาดุกตัวใหญ่มันสิได้กินบ่เราเจ้าของนะเขาเลยบอกเราเบาเราอยู่ข้างหลังตาเดี๋ยวเสียงรับรับรับหาปลาขอนเห็นปลาดุกตัวใหญ่ๆเด็ปลาดุกปลาดุกเตะมือสามันจะได้กิน
เนี่ยปลาดุก
ตัวใหญ่ปะ
เนี่ยพอเราเท้าเนี่ย ต้นนี้
ปลาดุกมีอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนี่เด็ดเด็ดเด็ดรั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 ด
รถตัวนี้ไง
ป๊าด อยากพี่น้องงู นี่แหละขอเสียวพี่น้องขาน่ะ น้ำมันบ่โอ้ยผู้ไทยให้เนาะ ไทยยังสี่เหรอเว้ย ไทยเอา เจ้าของเอิ้นผมก็บ่ปากอึ๊บ ฮึบอึ๊บโอ้ยอีปูฮะฮะฮะ ฮะ ฮึบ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  นี่พูดอะ แป๊บเดียวจับ ปลาดุกก็สิบ่ได้วะ
เนี่ยปลาดุก
เด้ เอาไปเสล่ะ เสละบุ อุ้ยมีหอดอีปูอู้อู้ ไปเข็งไปเข็ง หอยเสลีแล้วก็มาไม่ลองขาน่ะ น้ำมันบ่โอ้ยผู้ไทยให้เนาะ ไทยยังสี่เหรอเว้ย ไทยเอา เจ้าของเอิ้นผมก็บ่ปาก กูละตัวนึงอยู่ปลาคอตัวนึงบ่อยากเหยียบ หญ้าพ่อใหญ่มากหลายหาปลาขอน พอยัง พอแล้วผ่านได้แล้วพี่น้องนี่ได้มกแล้วมาพี่น้อง ขอบคุณสำหรับคลิปฟังคลิปจนจบค่ะ ลูกตัวใหญ่เตือน นี่หมองสามไว้มันตับเอาพ่อใหญ่นันสาหรอกพี่น้อง คลิปนี้ก็มาหาปลาขอน มาตัดหญ้า หญ้าท่านขึ้นรถหาปลาขอน ตับเอาพ่อใหญ่นันสาหรอกพี่น้อง ว่ามีหญิงว่าได้กินดอก ว่ามีหญิงพูดล่ะเสียงปลาพูดล่ะว่าดินทักหลัง
อ๋อปลาดุกตัวนี้
ดุกตัวใหญ่
อ๋อปลาสับปะรด
นี่นี่นี่น้ำบุก บอกหอยก็เลยประกาศของเรา มันตัวดุกมันดินขึ้นตัวใหญ่เติบ ว่ามีหญิงว่าได้กินดอก ว่ามีหญิงพูดล่ะเสียงปลาพูดล่ะว่าดินทักหลัง
อ๋อปลาดุกตัวนี้
ดุกตัวใหญ่
อ๋อปลาสับปะรด
นี่นี่นี่บนแล้วก็บ่เอาแล้วนะพ่อได้มกละ เห็นล่ะ แต่มันบ่มี
ปลาดุกตรงนี้นี่
กระดูกเตะ กูละตัวนึงอยู่ปลาคอตัวนึงบ่อยากเหยียบ หญ้าพ่อใหญ่ฮึบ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  นี่พูดล่ะ แป๊บเดียวโอ้ยบ่ได้ดอกพ่อ เฮ้ยเฮ้ย เนาะ ว่าทำเพียมันดิ่นมา